น้าด้วย
วอลแคนโบชิตี้เดี๋ยวล้างน้ำเอง
ระวังเบิร์ดระวังเบิร์ดตัดมา
โอเค
ย้ายแค่ทาง
เปิดมาเชี่ย
เดียววัน
เขาฟรีเอ็มดีหนึ่ง
ใครดูหมุนนะใครดูหมุนนะ
ล้างน้ำเองกบลิดันลงไปดันลงไปไม่ใช่ดันไล่
ผมหมุนเองผมหมุนเอง
ห้องเล็ก
เดี๋ยวไปเอง
โอ้เหี้ย
มา
เฮ้ยหมุนขึ้น
ท่านไปเสริมเอง
สะพานเงียบ
ดันเอาให้ได้
สะพานเงียบ
ห้องเล็กนี่ไม่ระวัง
หมุนขึ้น หมุนขึ้น
มันกล่องมันกล่อง
โอ้โหขึ้นสอง
เหี้ยกล่องเอ
นี่บิ
แม่งไม่
ลงบอมเลย
สามแยกสามแยกตัวบอมเอตัว
ตาย เหี้ยเจ็บแล้ว
สวยบอมเอตัวหนึ่งเพื่อน
สวย
ทางขวาน่าจะตัวหนึ่งอ่ะเพราะเพราะเมื่อกี้เห็นสองตัวกูยิงได้ตัวหนึ่งอ่ะ หลัง นี่ไง
โอ้โห
เฮ้ย
กูบอกแล้วว่าทางขวาตัวหนึ่งเพราะตอนที่กูยิงกูจำได้ไม่มีสองตัวแล้วกูยิงได้
โอ้โห
เมื่อกี้เสียดายมากมันวิ่งขึ้นหมุนมาไวมากไม่มีใครตอบกูกูเลยต้องไปดูมากูดูหมุนเอง
ตัวหนึ่ง
ผ่าน
ก็คิดว่ามันต้องทำอะไรอะ
ดันลงไปเลยหมุนอ่ะหมุนต้องดันลง
เปิดมา
ระเบิดระเบิดเอ้ยเอ้ย
ไป
โอ้
เอ้ย
ผ่านเงียบ
เหี้ย
เอะ
โอ้ย
ผ่านตัว
เอเงียบกิ๊บเลย
ใจคอไม่ดีเลย
หมุนขึ้น โอ้ย เชี่ยจับระเบิดอยู่หมุนขึ้น
หมุน
โอ้
แล้วนะเว้ย
สองตัว
หมุน
หมุนขึ้นแล้วนะเว้ย
หมุนตายหมุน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 สามอยู่ในถังแดง
ทางแนวตาย
มีอีกตัว
โทษว่ะ
โอ้ยอยู่ข้างหลังกล่อง
ตาย
ผ่านตัวอยู่บอมบีละ
อืม
บอมบีสอง
โอเค
ไอ้สัตว์เอ้ยจะเอาอาร์คไปยิงหน่อย
บอมบี
สื่อสารกันเลยพี่สองคน
ลงไปจุดเกิดสวย
สวย
ตายตัวหนึ่ง
ตัวท้าย
โอ้ตรงกู
ไป
น่าจะไปเอน่าจะ น่าจะมุดรางน้ำไปเอแล้ว
หึ
อยู่
ยังอยู่
เดี๋ยว
นะพี่
ข้างบน เออ
สวยมากสวยงามสวยงามสวยหน่อยจุ๊บเลยจุ๊บเลย
หาย
เรื่องฟังเสียงไม่เป็นรอใครเหมือนกันเว้ย
<laughs> โอ้ โหหญิงแกร่งอ่ะสตรีแหละกะ
โอ้
สัตว์กูไม่เสียเวลาคว้างเห็บหมาแล้วกูไปถึงกันเลยสัตว์มีโอกาสค่อยแปะไว้เบิดมาสัตว์เบิดมาเหี้ย
รักวิวยับเลยมึง
เฮ้ยเอ้ยหลบไม่ทัน
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
สะพานสอง
มาเลยท่าน โอ้ยยุงกัด
ฮาเดสดันไปทำไมแอบไปเลยดันไปแอบเลยแอบเลยแอบไว้ตรงกำแพงแอบไว้แอบไว้เออแอบไว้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 
มันเห็นตีนะหนูเคยแอบตรงเนี้ย
สะพานสองครับ
ไม่ใช่แอบถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีกอีก
สะพาน
ไปกำลังไป
อีกอีกอีก อีกเออนั่นแหละกำแพงนั่นแหละแอบไว้ หันขวาดิเออ
ดีดีดดัง
สะพานสอง
ดิมี่ไปไกลๆกว่านี้อีกหน่อยนี่
เดี๋ยวเข้าบีเอาบอมบีแล้ว
คลิกวีมามึงตายแล้วสองอาร์คสองไกลไป
สามตัวสามตัวขวาทำบี
ไปแล้ว
บีแล้วบีแล้ว
บอมบีเห
มาช่วยนะ
บีแล้วทำบี
รอไปเลย ดิมี่ยิงจุดวางจุดเกิดจุดเกิดจุดเกิด
โอ้โหจุดเกิด
มันดักอยู่ป่ะพี่ไบร์ท
จุดดักดักดัก
โอเค
เจ็บแล้วพี่
โอ้โห
มีจุดเกิดอีก
โอ้ยกูเหลือห้า ข้างหน้ากูตัวนึงชิบหาย อืม
อุ้ยนี่ไงดักรอกันและกันเลยเฮีย
หมุนดันลงไปคุม
นิโด
คือมึงต้องใช้คนเดียวแล้วคุมให้ได้สองจุดอะคุมรางน้ำก็ได้คุมหมุนก็ได้อะหมุนทำเลย
ดันลงไปคุมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
เคพี่ คำสั่งมันชัดเจนแล้ว
มาแล้วห้องใหญ่ห้องใหญ่มา
ชิบหายแล้ว
ตอนตาย
ตาย
ไปตัวนะครับ
ห้องใหญ่อีกตัวหนึ่ง
อย่าอย่าบวกอย่าบวกหลบมาหลบ
ใหญ่อีกตัว
ยาวตาย
มาหลบมา
หนึ่งเจ็บ
สะพานตาย
มันหลบแล้วมันหลบแล้ว
ไปตัวนึง
อย่าไปเสริมบีเองไปเสริมบีไปเสริมบีหนึ่งคนไอ้ท่านนอนมาท่านดัน
สะพานตัว
รีบรีบอ่ะอืม
มาเสริมบีเลย
ดันไปเลยเหรอ
ดันมาเลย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 
อยู่บนสะพานอ่ะ
บนสะพานแล้วเหรอเพื่อน
เออเออ
เฮีย
โอ้โหขาชี้เลยสัส
พี่ไบร์ทอยู่ไหนพี่ตรงเกาหลีป่ะนั่นน่ะ
กูอยู่ข้างล่าง กูดักเกิดข้างล่างอยู่
มีสองตัวเหมือนมีสองตัวเลยวะ
เฮ้ยผมต้องดันขึ้นไปดูข้างบนป่ะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
บนห้องเนี่ย
ในซอยจะมา
ต้องไม่ต้อง
แล้ว
ปาระเบิดระวัง
วี ใครวะ
ออกมาแล้วตาย
ตรงไหนตาย
มี
เดินอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้น
นะแค่เบมีนะ
อยู่ไหน
เอเอ
โอ้ยซอย
ไปตอนไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
แค่เบแค่เบแค่เบ
ซอย
ไปพร้อมกัน ไปขึ้นหมุนไปเลยท่านขึ้นไปเลย
ปาแก๊สเลยปะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเร็วๆทำเกมเร็วๆขึ้นมา
ไปแล้ว
แล้วโอ้ไม่ทันละ
หลบไม่นะไม่ซอยก็ห้องใหญ่
เข้าห้องไปเลยเข้าห้องไปเลยเข้าห้องไปเลย
ไม่ซอยก็ห้องใหญ่ห้องใหญ่ค่ะ
เอาใหญ่
ผมไปล่านะผมไปล่า
ห้องใหญ่เคาน์เตอร์
ไปก็ต้องไปด้วยกัน
อาจารย์
โอ้โ
โอ้ย
โอ้ยยี่สิบหก
ห
กูยิงโดน
เช็ดแค่โผล่ไปเห็นหัวแตกเลยเย็ดแค่โอ้โห
แม่งเหี้ยมเช็ค
โอ้ยเหี้ยเสียของ
มันเหี้ยมสัตว์ไอ้ชิบหาย
เสีย
โคตร
กูเห็น
ของไอ้
เหี้ยมอะ
กระสุนผ่านนม
ควาย
เขาเขาแม่นมาก
ไอ้เหี้ยแม่นจริงอะไรจริงชิบหาย
หอย
เฮ้ย
สะพาน
ไอ้
ขึ้นแล้วหมุนขึ้น
สองครับ
หมุนขึ้นหมุนขึ้นเอาอีกแล้วอืม
หมุนขึ้น ถังแดง
ไม่ตายอีกแล้วถังแดง ไอ้เหี้ยระเบิดลาก่อนอุ้ยไม่ตายไม่ตายกูยังอยู่กูยังอยู่
ตาย
กูมาเสริมหมุนแล้วมาหมุนแทนแล้ว
สะพานสอง
หมุนตัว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 
สะพานสองบอมบีสอง
สะพาน
บีแล้วบีสองตัว
โอ้ยเหี้ยทำเบียร์
หมุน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 
บีสองตัวมันทำบีแล้วแหละ
เฮียแล้ว ดิมี่ดิมี่ล็อกให้หน่อย
ท่าน มึงดันลงไปไม่ได้หรือว่าหมุนน่ะ
ยังไม่ทันดันเลยพี่มันหมุนหมุนไวอ่ะ
มึงดันอยู่ข้างบนพอมึงตายปุ๊บมันไม่ทันแล้วไง
สามแยก เดี๋ยวดิมดันหมดเองอะ
ดันลงไปดักข้างล่างดิ
ตำแหน่งพี่ดีมอยู่ไหนพี่ตอนแรก
ไอ้ท่านแม่งเอาหมุนไม่ได้เนี่ยชิบหาย
นี่เดี๋ยวกูไปเองกูเกิดเกิดเร็วด้วย
เปิดมา
โหระเบิด
ปันสอง
กูว่าดิมี่โดนรอบนี้โดนปะ
สามสามสาม ปันสามสามตัวนะ ทำบีนั่นเลย
เฮ้ยไปล้างน้ำแล้วเงาะ
ผมโมกไปแล้ว
โหสองตัวดิมี่ไม่ยิงอ่ะ
ตายแน่นอน สามตัว
เอาไปไปไปเอาไปช่วย
บีทำบี
ทำบีเหรอ
เจีย
โยกเลยนะโยกเลยนะ
เลยออกไปออกไป
แตกหนึ่ง
เฮ้ย
แตกสอง
ตายตายสองอยู่ตรงเกิดตรง
เกิดโอ้โหปืนหนักมากไอ้เหี้ย
ตายตายตายแล้ว ข้างล่างข้างล่างหืม
โอ้โห ตายห้องไม้ ไอ้ช้าไปช้ามาก โอ
โอ้โหยังกับ
้
ซี เอ็ม ดี
โอ้เสียของเลยว่ะ
โคตรว่ะ
อะไรเนี่ยวันนี้ได้ เอ จี สาม
เจ็ด
ปืนหนักเหี้ยกูโผล่โฉบเดียวไอ้สัตว์
ปืนหนัก ปืนหนักมาก
เอ๊ะ
วิโดอ่ะ
มันจะหนักอะไรวะ
ไอ้สามเออสามดาว
เน้น
คือมัน
ปืนหนัก
ตัว
ยิงแม่นนะเอาง่ายๆยิงคมอ่ะโดนทุกเม็ดเลย
มาก อืม
มันสี่เม็ดมันก็ตายอยู่แล้วทุกตัว
เน้นตัว
แล้วป้าป้าป้าแล้วเอือกเอือกเอือกเลยเหี้ย
อ้าวกูเป็นหัวนี่หว่า ว้าเป็นหัวให้หน่อยสิ
โอ้ย
แย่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 
โอ้
เอาไงไปไหนไว
บี วาย
ล้างน้ำไหม
บี วาย
บีไวทางไหนอะล็อกยาวแล้วขึ้นน่ะ
หมุนขึ้นสองหมุนขึ้นสองแล้วไปเข้าซอยสามแยก
ๆกูขึ้นหมุน
A ถ้าทำได้ที่เหลือรางน้ำโอ้โหหยิบระเบิดมาผิดอันไอสัตว์เลยระวังรางน้ำตัด
ไปไปหมุนก็กลัว
รางน้ำตัดปะวะเหมือนเห็น
ไม่ตัด แต่หมุนอะเอ้ยตัดว่ะ
เฮ้ยระวัง
เปิด
นิโดนิโดคุมอยู่นิโดคุมอยู่
ตัดสิก็กูบอกอยู่ว่ากูเหมือนเห็น เงียบว่ะดิมี่ไหลเลยไหลเลย
นิโดตาย
ปล่อยเอเลยไม่ต้องไปแวะไม่ต้องไปแวะดูมัน
มีอยู่ข้างบนข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะมีตัวนึงพี่ไอ้
บนบน
ผมเจ็บนะ
ตาย
ตายหนึ่ง
หมุน
สามแยก
ตายสอง
หมุนหมุน
เออ
ตาย
เคลียร์
ไปดูข้างล่าง
ไอ้แทน
ไอ้เหี้ย
ข้างหน้า
โอ้โห
โอ้โหหน้า โอ้
ไอ้สัส
ผมปาระเบิดไปแล้วนั่นน่ะกะจะชิงมันโดนตัวข้างบนอ้าวเวทขอโทษว่ะ
โดนกู
มันเขาถามเลยเขาถามเลยทำอะไร
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขอโทษเพื่อนๆ
ทำฆาตกรรม
ดันดันดันหมุนดันไอ้รางน้ำดัน
ตาตา
นิโดเจ็บนิโดเจ็บ
นี่ต้องเอาตัวยิงแม่นๆมาดัน ปาดไปตัวหนึ่งชิบหาย
โอ้ยเหี้ยสองตัว
ได้
โอ้โหไม่ตายเจสสิก้าเจ็บสัตว์
อุ้ยโดนโดน
เงาะเจ็บสัตว์เจสสิก้าประมาณหกเม็ดแล้วอะโดนไปหกเม็ดแล้วอะ เจสสิก้าอัดตัวขอสองเม็ด คิดวีขอสองเม็ด
เยอะเยอะมาก ดูบนโดดโดดโดดอยู่
นั่นแหละไอตัวบนโดดๆนั่นแหละเจ็บสัตว์เจสสิก้ามีตัวนึงอะ กล่องผีอะ
ไม่มีไม่มีบนกล่อง
มันมันไม่อยู่มันไม่อยู่ เฮ้ยอยู่ตรงนี้รู้ละ นี่อยู่ที่วาง
ยิงได้ปะถบยิงได้ไหมไม่ทันละ หลุมแล้วหลุมแล้วไอ้มันโดดหลุมแล้วมันโดนระเบิดไล่ลาก่อนโอ้ย
อืมอืม แตก
เจ็บทั้งคู่
เจ็บทั้งคู่
มาแล้วพี่ เช็คตัว
พอกันเลย
โอ้ยไอสัตว์ตกใจ
เล็กเล็กเล็ก
เลย
รออยู่ตรงประตู
โอ้โหนี่ไงดิโด
โอ้ โอ้ยโดนไงเหรอ
กูบอกแล้วว่ามันเจ็บมาก
ไอ้ ไอ้สัตว์
เจ็บ
เลือดเหลือหก
ไม่โดน
มาก
ไอ้เหี้ย
เต็ง
อืม
กูบอกแล้วมันเจ็บมากเลือดนั่นเหลือหก
ตอนที่ซูมอ่ะมันก็โดนไงนะเว้ย
เฮ้ยมุมรางน้ำมุมรางน้ำอย่าไปวัดเลยเชียวนะเชี่ยนิโดมันคมอยู่แม่นยีเหี้ย
มีสลับตัว ซี เอ็ม ดี นะ
เต็งโดนระเบิดโอ้โห
เฮ้ยสลับตัว ซี เอ็ม ดี เหรอเนี่ย
ไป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 
อุ้ยบนกล่องเฮียเจ็บกล่องเฮียเจ็บ
หมุนก็อยู่บนกล่องว่ะเฮียยิงยาก
หลุม
กล่องเฮียเจ็บ
โอ้โหแพลติ
นี้ปะวะ
โอ้
นัมเอจุดวาง
ย
โอ้ย
โอ้ย แม่งยืนบนกล่องหมดเลย
แม่งเอ้ยมันเล่นมุมได้เปรียบว่ะ
หลุมมีเฟี้ยว
ไปเย่
ไป
โอ้ยนี่คือมึงรู้แล้วใช่ไหม
เออ
จะตายห่าแล้วดูเลือดสามห้าเนี่ย
ทิบหายมึงเหลือสามารถมันเหลือกี่ตัวเนี่ยโอ้โหครบทีมไอ้ตีนใคร
ต้องวัดหัว มาละมาละมามาละ
ลาแล้ว โอ้โห เจ๊เจ๊
บอกแล้วว่าทีมนู้นแม่น
โดดเข้าก่อนยิงก่อนหันกลับมาสะบัดแตกไอ้เหี้ย
ถ้าเราดันทันปะวะ เอ้าก็เราเป็น
ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นก็นั่งใส่
ตำรวจเอ้ยเราเป็น
เละไอ้
กูเลย
โจรนี่หว่า
สัตว์เละสภาพเละเทะไอ้เหี้ยดังน้ำดันกูตายสัตว์โดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดนั่นเพื่อนกูตายอีกหนึ่งเอาที่มันสบายใจเลยไอ้ท่านี้เหี้ยมึงอยู่ดีไม่ชอบมึงโฉบไปโดนระเบิดทำไมเนี่ย
แล้วเมื่อกี้มันหมดแล้วแม่ง
อืมเลือดเหลือสิบเอ็ดไอ้สัตว์ ดีค่ะเลือดไข่ดอก
ไอ้กองกองนี่ใคร่เนี่ยเหล็กเนี่ยใครวะ
เลือดนี
ไม่มีไง มีแต่พวกมันน่ะ นั่นแหละข้างๆนั่นแหละมาแล้วไอ้มันจะยิงมันโกรธทำไมวะ เมื่อกี้ถ้าท่านปาระเบิดได้เลยล่ะ
ก็นึกว่าโอ้มันก็ไม่โดนเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้ยดีบี้เข้าบีแล้วเอ้ยดีบีตัวดีบี้อัดตัวอัดตัวได้อัดตัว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 
ยิงไม่โดนเลยสัส
จุดวางหนึ่งตัว
วัดกับใครดีเนี่ย
สะพานไว
ถามเพชรดีกว่าถามเพชรแม่งยศน้อย
เชื่อกู
โอ้โห
เย็ดเป็ดมีเลือก
ยศน้อยแต่แม่นนะเฮ้ย
คิตตี้ถึงจะน่ารักแต่ก็โหดนะมึง
เออ โหดนะเฮ้ยน่ะ
โอ้ยเย่
ไปเย่แน่เลยเอ้ยมาแล้ว
มาแล้วสามแยก
ตายให้รู้
ที่เกดูดอึก
เย้
เย้
อ๋อหาเพชรนี่หว่า
ฉันเป็นเรียว
อาจจะเนียนอยู่ก็ได้ตึ๊ดตึ๊ด
ปุ้งแตก
หลัง
<laughs> เย้เค
โอ้
เฮ้ยหัวมันโผล่ปะวะใช่ป่ะหัวมันโผล่มา
ย ใช่
ใช่
ข้างนอกใช่ไหมไอ้สัส
ใช่
หัวโผล่โอ้ไข่แตกไอ้เหี้ยดีใจน้ำตาไหลแล้วเนี่ยไอ้ที่บาย
ตกใจ
กูจะร้องไปสะพานเลยเนี่ย
โอ้ มาอีกทุกรอบเลยไอ้ดอก
โอ้โหอีกแล้ว
โอ้ย
โฉบกูดิเหลือเก้าหก
ค่อยมาสะพานโอ้ยกูบอกสะพานไว้ไม่เชื่อสัตว์
ดิโดดิโดดิโดล้างน้ำกูกลัว ดิโดล้างน้ำ
เหลือยี่สิบเอ็ด
ห้องใหญ่มา
อิตระกุ อิตระกุวะ
โอ้ยห้องใหญ่มาห้องใหญ่มาห้องใหญ่มา
เฮ้ย
มีมี เกิด
รู้แล้วแหละ
ขวาใครอะ
ระวังระวังระวังขึ้นขึ้นขึ้นสะพาน
รถรถตาย
คือแน่ๆแหละ
โอ้
กูวางเนียนแล้วสัตว์
ห้าตัว
เดินมาเลยวะ
โอ้ยปากประตู
โอ้โหประตู
โอ้โหตรงไหนวะ
ประตู
ตรงประตู
ปากประตูปากประตูบนห้องบนห้อง
โอ้ยล้างน้ำ
เอ้ ยไม่ทันไอ้สัตว์กูจะหันไปแล้ว
โอ้
อย่างนั้นก็หนึ่งวินนะวะ
โอ้ยเย่เออเย่เออเออเย่เอเอ
อย่างน้อยก็หนึ่งวิ
ไม่เอ้ย
โอ้ เย็ดเหี่ยม เออ เออ วันนี้เราเป็นไก่เคฟซีเนื้อนุ่มไอ้สัตว์ชุด
ระเบิดวะ
family เลยมึงแดกกันอิ่มเลยสัตว์
อ่า ไอ้รางน้ำเงียบล่ะ ไปดูสะพานหรือเปล่าวะ
สะพานไม่เงียบว่ะสะพานระเบิดมาว่ะวัว
มาซอยนี้มาซอยกับกูนี่
ไปดิ
แสดง
สะวัวสะดาว
เดี๋ยวเงาะ
หนีไปดูสะพานแล้วมั้งโอ้ยเหี้ย
ดันว่ะ ดิมี่ เอออีดอก เนื้อทุกเม็ดเลย
คนหนึ่ง
นี่ไงคิตตี้เหี้ย
ปาดปาด
ไม่ไหวแล้วนะ
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยมันกล่องอะเพื่อน
มันเห็นได้ไงวะ
เย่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 
เฮ้ยไม่ยิงถังอ่ะ
เฮ้ย เข้าไม่ได้สัตว์
ไปไป
ถ้ายิงถังโดนนี่กูรอเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมเละ
โอ้
โอ
จัง
ยแหละ
เคครับคุณผู้ชมก็สิบสี่นาทีจบทั้งสองฝั่งใช่เหรอวะสองฝั่งปะวะ
สองฝั่งสองฝั่ง
โอ้ยเฮียสภาพนี่คือเละชิบหาย ฉันทำดีกันที่สุดแล้ว
ไม่เอ้ย
ไปเจอกันแคนหน้านะไอ้แคนที่นี่กูไม่เอาอะไรสัส โอ้
ไป
เฮียไอ้พวกบ้ายิงแม่งชิบหาย
เจ็ดแมมเลยทีเดียว